เอ่อเดี๋ยวเราจะมี
板板在这里。
เอ่อสติกเกอร์นะครับที่จะให้ติดเพื่อที่จะอ่าแสดงว่าอ่าอันนั้นของทีมเราใช่ไหมครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็เราก็จะมาให้เลือกประจำเอ่อสีประจำทีมนะครับผม
所以我们请那个队长来猜拳，然后选你想要的那个颜色。
เชิญหัวหน้าทีม
ผมขอสีเหลืองครับ
ยังครับเอ่อ他说他说我要选黄色，我就跟他说，哎，等
อ้าว
啊，抱歉，要先赢啊，不好意思。
一下我们要弃权，
ครับ
ต้องรบกวนขอเป่ายิงฉุบก่อนนะครับผม
คุณให้ผมว่าลาสีเหลืองอ่ะ ผมไลออนอ่ะ
他说：“ 那你你要不要直接让我选黄色的那个啊？因为我是狮子啊，我在戏里面是 lion。”
เอาสิ
来，
อ่าอ่าให้ให้ให้
他说：“ 好，那给你，给你，给你黄色的给你。”
แหม 谢谢
所以这边是黄色，这边是蓝色。
เออ
好，那待会我们会有工作人员帮忙贴，所以然后他们不用贴没关系哦。就是这让大家知道他们各队的颜色。
อ่า
เฮ้ยชนะอีกแล้วว่ะเฮ้ยทำไมวันนี้ชนะบ่อยจังโอเค
那会长要先选嘛？来，我先帮你收板子，我先帮你收。
เชิญคุณเริ่มก่อน
เจมีไนน์ครับเอ่อพี่พิธีกรจะเก็บ
อ๋อเชิญครับ
来来来，我先帮你收起来。那 Gemini 他想要选哪一格呢？
สติกเกอร์ให้อาจารย์ อย่าเลือกช่องไหนครับ
เย็น อ่ะอ๋อ คือผมก่อนเหรอ
那我们就按照这个顺序挑战喽，一个一个挑战这样子，跟他们说说明一下，这样子，待会。
อ่าโอเค
待会就是这样子，
对对对，一二三四五，一二三四五这样子。
แล้วก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
好，所以第一位挑战的是
อย่างนี้ไปนะครับ
โอเคโอเค
Gemini。
อ๋อโอเคโอเค
ครับแล้วก็ ผู้ที่จะมาเล่นเป็นครั้งเออ
好。
เบอร์หกแล้วกันครับ
他说呃选六号好了。
六号，哇，这选择很特别哦， <laughs> 因为通常圈圈叉叉不是想想选中间嘛？
โอ้ ดูจาก reaction เปลี่ยนได้ไหม
六号，六号，好，我们来看
ไม่เปลี่ยน
大冒险的六号要冒险什么呢？
อ่ามาดูกันครับ เบอร์หก
我们要来学中文的土味情话。跟大家解释一下，土味情话就是一种撩对方，来一种谈恋爱氛围的感觉。要请他
อ่า มุกเสี่ยว
选一个人
อ่า
来进行我们的会话练习。
ซึ่งเดี๋ยวมุกเสี่ยวเนี่ยก็จะเอ่อให้เจมีไนน์ไปเลือกคนใดคนหนึ่งนะครับมา
โอ้โห
สนทนาด้วยนะครับผม
ครับได้ครับ โอ้เรื่องมุกนี้ต้องพี่มาร์กอยู่แล้วครับ
他说要玩这样土味情话，就是要跟 Mark 一起合作。
哦，
ครับผมผมเป็นคนเสียวๆครับ
他说他就是很多这种很土味、很撩人的人这样。
好，那来试试看我们的土味情话吗？来，
อ่ะ
โอเค
要不要试试？
Let's go โอเค
ลองอ่านดูก่อนนะครับ
โอ้ I B B นะ U go A เลย
谁要A，谁要 B？
他说他说เจมีไนน์说要当 B，然后 Mark 是A。
你要当B A Mark 是 A A B。
อ่ะ U A I B โอเค
โอเค
U good good
หนีซื่อหนาหลีเหลิน
泰国人
不你是我的金山人
完美，给他掌声鼓励鼓励。
แปลว่าอะไรอ่ะ
他问说是什么意思？
แปลว่าอะไรอ่ะ
对，
他问说是什么意思？
哦，你是我的，就是你是我在心里很重要的一个人，一个谐音的，嗯。
อ่ะ A ก็บอกว่าคุณเป็นคนที่ไหนครับ B ก็บอกว่าคนไทยครับ
อ่า คนไทย
A บอกว่าเปล่าครับ คุณเป็นคนในใจผมครับ
อ๋อ
所以他刚刚讲出来之后，我发现啊，
อ๋อ 你是我的心上人
你是我的心上人。
เอ้ย
恭喜大冒险六号挑战成功。
เย่เย
สำเร็จนะคร
好，
่
ับ
接下来换佛。
ต่อมานะครับ
รับคำท้าแล้วกันครับ
อ่า他要选大冒险
大冒险的几号呢？
เบอร์ไหนครับ
这个动作是传说中只有男生做到，女生做不到的动作，所以看佛他可不可以
เออ
ท่านี้นะครับก็คือมีคนบอกว่าเอ่อผู้หญิงอ่ะจะทำไม่ได้
办到？
แต่ว่าผู้ชายอาจจะทำได้ครับ
อืม
อ๋อเหรอ
但因为他的西装很白，我现在很紧张。
เดี๋ยวก็ แต่ว่าสูตรของโฟร์ก็คือขาวจั๊วเลยก็คือกลัวว่าเออมันจะเลอะครับ
อ่ะแล้ว
อ๋อโฟร์เก่งอยู่แล้วครับไม่เลอะหรอก
อ๋อ
对，说โฟร์很厉害，西装不会
น้องผมเก่ง
好，
脏掉。
เออมา
我帮你拿麦克风。
โอเคโอเค
เออ you good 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 you go you go
OK。
นี่
左脚。
สู้สู้ you fighting fighting นะทำนะทำไมยังเอารอดไปขั้นแรกไม่ได้เลยอะ
为什么连第一次挑战跨国
上弯弯下去一点，
ได้แล้วได้แล้ว
左脚右脚，
เออ
เออ
起来了，起来了，
เอาขึ้นมา
อยากขึ้น
哇！
ขิงซะด้วย
ด้วยนี่
恭喜成功！
สำเร็จแล้วนะครับ
เออแต่ว่าผู้หญิงจะทำไม่ได้เหรอครับ
好，
呃，他说，所以女生是做不到吗？
ต้องลองดู
女生大部分骨盆的关系，所以做不到。
ลอง
อ๋อ
ในกลุ่มอ๋อ
ในกลุ่มเหรอ
ในกลุ่ม
อ๋อในกลุ่มในกลุ่ม
อ๋อใน no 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 no
他们问 说 是要 要要在同一队的吗？还是都可以？
你们要同一队吗？这都可以，
ทั้งหมด
都可以。
ได้หมดได้หมดไม่ได้แบบต้องอยู่ในทีมเดียวกัน
อ่า
ไม่เออดูจาก
ทีมนี้ก็ได้ครับ
โอเคครับก็จะเป็นใครไม่ได้
ฮ่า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 
你们
ล่ะ
你们想要他选谁？
เอ้า
เออ โอเคครับวินนี่ครับ อุ้ยเขินแล้วอ่ะมามีขีดละ
很兴奋，很兴奋，很兴奋。
จับมือแบบสอดประสาน
然后对他说：“我爱你。”
จับมือแบบสอดประสาน
จับมือแบบสอดประสาน
我爱你
แล้วก็จ้องตากัน
กันอ้าวเร็ว
我爱你
我们我们先进行第一步，
โอ้โหจะท้าด้วย
食指，
อันนี้ step แรกนะครับผม
อ่า
食指相碰。
เอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้เออ
ไม่มาไม่มาอ่าไม่ออกไม่ออก
เออ
ใกล้ๆกันจับประสานจับเบา
好，
โอ้
那那我们准备。
ใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้
我爱你
นี่
太小声了，听不到。
我
พูดดังๆหน่อยครับ
你爱我吗？我爱你。你爱我吗？我爱你。
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่า
我现在觉得这边充满了粉红泡泡，好开心哦！我们现在是好，
เจมส์อย่าดับเรือนะเจมส์
要讲十句哦。
เจมส์
อ่ะ เอาใครดี เป็นพี่กัปตันเลยไหม
เอ้าของเราไม่ใช่เหรอ
ฝั่งเรา
来，
ไม่ใช่
ของเรา
ฝั่งผมฝั่งผมฝั่งผม
อ่า
โอ้对不起
十句应该蛮简单的哈。
สิบประโยคนะครับผม
ได้คนเดียวเหรอ
嗯，
เออ 他一他一个人讲吗
คนเดียวเลย
对，
？OK。
哦不
โอ้รู้สึกไม่ดีเลย
，Gemini。
วินนี่ไม่ได้เป็นแฟนกับสตางค์
他说维尼跟萨达不是一对的。
โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย
哦，甜蜜到极了。
所以每个人再讲一句，我们就过关。
อ่ะแล้วก็ให้ทุกคนพูดคนละประโยคอีกประโยคนึงเพราะว่าทั้งหมดต้องสิบประโยค
อ๋อ อีกคนละ
ครับ
พี่มาร์คเกียรติฟอร์ด
เอ่อมาร์ค很讨厌ฟอร์ด
อ่า
จริงนะอืม
อ่า
他说
อ่าคนนี้มาพี่มาร์คผมอะฟอร์ดเกลียดพี่มาร์คแล้วกัน
呃，然后维尼说 ฟอร์ด很讨厌呃马克。
สลับกัน
มันจะแรงคือ อ่าคิดไม่ออกฟอร์ดผอมมากครับ
他说 ฟอร์ด很瘦。
อ่า
啊，
no no ความจริงไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
อะไร
No โอ้โห
no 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 อ่ะ可爱可爱
来，
可爱
来，最后两句。
อ่าสองประโยคสุดท้าย
ผมไม่ได้ใส่กางเกงในมาวันนี้ครับ
อ่ะจริงเหรอไหนดูดิ
ไหนดูหน่อย
ใช่ใช่ใช่
他Mark
อ๋อ
ไอ้ไงอ่า
เออว่าโอเค
Mark 说我今天没有穿内裤来现场，所以刚刚 ฟอร์ด他就
อ๋อไม่เชื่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 อ
我不相信，我不相信，我不相信。
ไม่เชื่อ
这句话很奇怪哦。最后一句。
ประโยคสุดท้ายนะครับ
ผมไม่ได้อาบน้ำมาสิบวันแล้วครับ
โอ้โห
จริงจริงอันนี้จริงจริงอันนี้จริงอันนี้จริงเลย
เจมีไนน์ 说我已经十天没有洗澡了，然后他的朋友们就说对对对对对对对，真的真的。
好，恭喜他们过关。
โอเคสำเร็จแล้วนะครับ
รู้แล้วนะ
一号，一号挑战是
เอ้ยอ๋อห้า
No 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 you one แล้ว you one
เออห้าห้า
ยูทูบแล้ว
E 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 E
一，
ไอเออไม่ใช่ E R E เอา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 เมื่อกี้คุณบอกหนึ่งแล้ว
อี อีอีอีอาจจะโอเยโยเยโอ
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมก็ไม่เปลี่ยน no no
เย
哎，我们的一号题目已经
no
อีแล้วอีแล้ว
出来了，来不及了。
no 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 you know no นะ
no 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 no
you know on มามีนะ
มอมี
มีมีเดี๋ยวเดี๋ยว
no no no
不行不行，妈咪撒娇。
no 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 มามี not
No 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 no
我们不能再这样吵吵闹闹，说一号就是一号，来，
เฮ้ยแต่มันยากมากเลยนะเตะลูกขน
เออเตะเตะเตะไป
一号，我们要挑战的是
เตะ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  Here you go brother
โอ้ นี่เหรอ
连续踢毽子五下。哦，
ว้ายเฮ้ยยากมากเลยอะ
我们我们要
เฮ้ย อ่ะให้ผมพลาดเหรอผมจำไม่ได้หรอ
累积累积五下就过关，刚刚两下，
ก็คือสะสมได้นะครับห้าทีครับผม
โห
ห้าที
สะสมได้สะสมได้ทีละ
刚刚两下，
เมื่อกี้สองทีแล้วนะครับ
สองทีแล้วไง
เมื่อกี้สองทีแล้ว
อ๋อได้ได้ได้ช่วยกันเตะช่วยกันเตะ
所以只要再踢三下就过关。
อีกสามทีก็ถือว่าสำเร็จอ่าสามใช่ใช่
ฮะ
三下，四，五，
โอ้ย
五，
เอ้ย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 
เก่งมากเลย
ดีนะไม่โดนหน้าใคร
好好险没有去打到谁的脸哦。
真的，那你要跟我。
มาเต้นไปแล้วเนี่ย
ไม่พี่มาเขาเคยมีท่าเต้นอยู่พี่มาโชว์ไปหนึ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นคนคิดเหรอ ใช่พี่พี่มา
ถ้าเต้นแล้วไง
เออโอเคมาไม่เป็นไรมั่วๆสู้ๆไป
เอามา
他说没关系，我们就是随便跳吧。
หนึ่งสองสามอึ่งอ่างกะปีกะปออึ่งอ่างกะปีกะปอกะปีกะปอมันรอน้ำฝนอึ่งอ่างน่ารักแสนสนอึ่งอ่างน่ารักแสนสนกะปีกะปอแล้วเริ่มเหยียบตาย
有没有过关？恭喜过关，掌声鼓励鼓励。
สำเร็จไป
好。